สวัสดีครับสำหรับชาว Android เนี่ยจะคุ้นเคยดีกับเจ้าตัว Google Quick Share นะครับแอปที่ทาง Google พัฒนาขึ้นมาทำให้เราสามารถส่งไฟล์หากันระหว่างมือถือ Android กับมือถือ Android ได้อย่างง่ายๆนะครับอารมณ์เดียวกับตัว AirDrop ของ Apple เลยนะครับแล้วเมื่อปีที่แล้วนี่เองถ้าผมจำไม่ผิดนะทาง Google ออกแอป Quick Share บน Windows มาด้วยทำให้เราสามารถส่งไฟล์ระหว่างมือถือ Android เข้าตัวคอมที่เป็น Windows อย่างง่ายๆ แต่เราใช้ Mac ไง ผมก็ใช้ MacBook อยู่นะครับทำยังไง ก็ที่ผ่านมาปกติก็ใช้พวกแอป Third Party กันใช่ไหมครับผมพวก Easy Share อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจริงๆ มันก็ไม่ได้ใช้สะดวกเท่าไหร่ ผมชอบ Quick Share มากกว่ามันแบบกดปุ๊บเดียวจบนะครับ ผมก็ไปหาจนเจอว่าเขามีคนทำ mod ให้ตัว Quick Share เนี่ยสามารถใช้บน Mac OS ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน สำหรับแอปที่จะใช้กันวันนี้นะครับ ชื่อแอปว่า NearDrop นะครับผมเป็นแอปที่มีนักพัฒนาภายนอกทำขึ้นมานะครับคำอธิบายก็บอกเลยครับ unofficial Google Nearby slash Quick Share App for Mac OS พูดง่ายก็คือว่าเป็นแอปสำหรับ Mac OS ทำให้เราสามารถใช้ตัว Google Quick Share ได้บน Mac นะครับ แต่ว่าเป็นแบบ unofficial ก็คือนักพัฒนาภายนอกทำเอง Google ไม่ได้ทำเองนะครับผม และด้วยความที่เป็น unofficial ก็เลยมี limit ในการใช้งานนะครับ อย่างแรกก็คือเฉพาะ Wi-Fi LAN only นะครับ ก็คือจะส่งไฟล์ได้ทั้งมือถือของเราที่เป็น Android เนี่ยแล้วก็ตัว Mac ของเราจะต้องเชื่อมต่ออยู่บนวง Wi-Fi เดียวกันเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถใช้งานส่งด้วยวิธีอื่นๆได้เลยนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเขาจะทำงานในโหมด visible to everyone เท่านั้นนะครับ คือปกตินะครับ ถ้าเป็นตัวเวอร์ชัน Official ที่อยู่บน Android หรืออยู่บน Windows ใช่ไหมครับผม เขาจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะต้องการ visible แค่ไหนนะครับ คือทุกคนเห็นหมดหรือว่าเห็นเฉพาะเพื่อนที่มี contact อยู่ หรือว่าจะเห็นเฉพาะตัวเราก็ได้นะครับผม แต่อันนี้คือ everyone only โอเคครับ มาติดตั้งกันดีกว่านะครับผม แล้วก็เลือก release ล่าสุดนะครับ 2.1.0 เดี๋ยวผมแปะลิงก์ตัวเนี้ยเอาไว้ที่คำอธิบายคลิปไปกดกันได้นะครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ นี่ neardrop app.zip นะครับผม กดดาวน์โหลดเรียบร้อยครับ กดเปิดขึ้นมามันจะเป็นการ unzip นะครับ ก็ได้ไอคอนแอปขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นนะครับให้ทำการ move ไปไว้ในโฟลเดอร์ application ครับ โอเคครับ พอดีตัว ID ผมเนี่ยมันไม่ได้เป็น ID admin นะ ดังนั้นผมก็เลยต้องใส่ password admin ลงไป โอเคครับ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ในโฟลเดอร์ application นะครับ ผมก็ทำการคลิกขวา open เลยนะครับผมปุ๊บกดจะติดหน้านี้นะครับเด้งขึ้นมาก็คือ Apple บอกว่ามันไม่สามารถ verify ได้ว่าแอปตัวนี้ปลอดภัยหรือเปล่านะครับผม ให้ทำการกดนี่นะครับ ตัวเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายคำถามนะครับ ขวาบนกดเลยปุ๊บ อันนี้เรากด done ไป แล้วเราก็มันจะหน้าเด้งขึ้นมานะครับ ให้เนี่ยครับ1ปุ๊บข้างล่างจะมี Open Privacy and Security Setting for me นะครับ กดเลยปุ๊บมาขึ้นมาหน้านี้ให้เราทำการสไลด์ลงมาด้านล่างๆเลยนะครับผมนี่ตรงแถบ Security นะครับ จะมีเขียน NearDrop was blocked to protect your Mac นะครับ Open anyway นี่นะครับ ขึ้นมาแบบนี้กด Open anyway เลยครับผม โอเค ของผมก็ติดตัวเรื่อง ID admin เหมือนเดิม เดี๋ยวขอใส่ก่อน ก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือจะขอเข้าถึง local network นะครับ แล้วก็ allow ไปเลยนะครับ โอเคปุ๊บก็จะมีเด้งขึ้นมานะครับ NearDrop นะครับ จะขอเข้า Noti นะครับ แล้วก็ allow เหมือนกันครับ อันนี้เป็นหน้าจอจากมือถือ Android ผมนะครับผมก็เลือกรูปนี้เดี๋ยวผมจะส่งเข้า Mac นะ ก็กดแชร์นะ แล้วก็กด Quick Share ได้เลย ปุ๊บนี่ครับขึ้นนะครับ Snook ED ก็คือเจ้าตัว MacBook ของผมนี่แหละครับ ก็กดเลยปุ๊บนี่นะครับก็จะมีแจ้งเตือนเด้งขึ้นมานะครับ NearDrop แล้วก็ดูว่า PIN ตรงกัน คือปกติมันควรจะเด้งขึ้นมาเลย แต่ผมกดอัดหน้าจอแล้วมันปิดการแจ้งเตือนให้เนาะแล้วก็ Option แล้วก็ Accept นะครับ เรียบร้อยส่งเสร็จแล้ว ตัวรูปนะครับจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ นี่เปิดให้ดูเลยแบบนี้นะครับ นี่เรียบร้อย แล้วเราสามารถส่งไฟล์กลับไปยังมือถือ Android ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นผมอยากจะแชร์รูปนี้ไปให้มือถือใช่ไหมก็คลิกขวาเลยนะครับผมแล้วกดแชร์นะ ปุ๊บขึ้นมาแบบนี้เราก็เลือก NearDrop ได้เลย นี่รอหาก่อนในมือถือนะครับ ก็ขั้นแรกนะเข้าไปเช็คในตัว Quick Share ก่อนนะครับ ต้องปรับคนที่แชร์ได้เป็นทุกคนก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ปรับแล้วไม่ขึ้น ก็ต้องใช้วิธี 2 คือเข้าแอปไฟล์ของตัว Google นะครับผมแล้วด้านล่างขวานะครับ จะมีคำว่ารับอยู่กดเลยนะครับ ก็จะขึ้นพร้อมรับไฟล์เนี่ยขึ้นแล้วเห็นไหมครับ กดเลยส่ง ขึ้นมาแบบนี้ allow นะครับผมก็รอเชื่อมต่อสักครู่มาแล้วต้องบอกว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับ เรากดยอมรับเลยครับ อ่ะเรียบร้อยเปิดดูได้นะครับ รูปมาแล้วแค่นี้เองนะครับผม แล้วมันมีอันนึงคือทำให้ตัว NearDrop ของเรานะครับรันแบบ auto ตอนเปิดเครื่องนะครับ ผมก็ทำตามเขานี่ ขอดูก่อนผมก็จำวิธีไม่ได้นะครับ ก็นี่นะครับกดรูป Mac แล้วก็ไปที่ System Setting นะครับผม แล้วก็มาเลือกที่ General ครับ แล้วก็มาเลือกที่ Login Item and Extension นะครับผมแล้วก็เพิ่มตัว Open at Login นะครับ กดบวกนะครับผมมาที่ Application นะ แล้วก็มาเลือก NearDrop อยู่นี่นะครับผม Open เลย เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เอง ก็ใครที่ใช้ Android กับ Mac นะ ผมก็แนะนำว่าลองทำกันดูนะ ผมว่ามันสะดวกมากเลย ผมใช้บ่อยมากเลยนะครับ แต่ตอนนี้เขาก็มีข่าวลืออยู่นะว่าทาง Google กับ Apple เขาก็กำลังคุยกันให้ระบบ Android กับตัว iOS macOS เนี่ยสามารถส่งไฟล์หากันได้ง่ายๆนะครับ เข้าใจว่ามีทาง EU เนี่ยบีบบังคับมาอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ผมก็รอลุ้นนะครับ ผมก็อยากให้ตัว Official ออกมาเร็วๆ จะได้ใช้ Official เนาะฟีเจอร์ได้ครบๆ ใช้งานง่ายๆ สะดวกๆ ระหว่างนี้ก็ใช้เจ้าตัว NearDrop กันไปก่อนนะครับ ผมก็ลาก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ